สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ปองก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ หลังจากประสบอุบัติเหตุรถไถลแหกโค้งนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ถามไถ่เข้ามาว่าปองเป็นยังไง แล้วก็เจ็บตรงไหนหรือเปล่านะคะ ขอบคุณสำหรับความห่วงใยนะคะ สำหรับตัวปองเองก็ไม่ได้รับบาดเจ็บที่ไหนนะคะ ก็แค่ตกใจแค่นั้นเองนะคะ ก็เป็นอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่ปองเอ่อเป็นคนกระทำเองครั้งแรกนะคะ หลังจากที่ได้ใบขับขี่มาสองปีนะคะ ทุกคน แล้วก็ตรงที่ปองประสบอุบัติเหตุนะก็เป็นทางที่ปองผ่านไปทำงานนะคะ ประมาณขับรถผ่านทางนี้ก็ประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆได้แล้วนะคะ แต่ก็อย่างว่าล่ะค่ะ อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ภายในพริบตานะคะ โดยที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราจะทำยังไงนะคะ ตอนนั้นก็คือสมองนี่ก็คือไม่ทำงานเลยนะคะ ทุกคนมันแบบอึนๆไปหมดตัดสินใจไม่ถูกนะคะ ก็เล่าเนี่ยเลยนะคะ ก็คือหลังจากที่ปองก็เลิกงานนะคะ แล้วก็กำลังขับรถออกกลับบ้าน แล้วก็ออกจากวงเวียนนะคะ พอออกจากวงเวียนไปก็จะเป็นทางโค้งนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาก็มีป้ายเตือนไว้อยู่นะคะว่าให้ระวังเพราะว่าถนนตรงนี้เกิดเป็นน้ำแข็งบ่อยมาก ให้ระวังรถลื่น ปกติถ้าปองขับรถในทางทางที่เป็นทางเล็กๆแบบนั้นเขาเรียกว่าทางอะไรทางชนบทหรือเปล่า กำหนดความเร็วที่ฝรั่งเศสก็จะบางที่ก็จะไม่เกิน เจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือว่าแปดสิบหรือว่าเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ส่วนปองเนี่ยทางตรงนั้นที่ปองขับประจำเลยอ่ะก็คือปองจะขับไม่เกินเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ถ้าวงเล็บถ้าไม่มีรถดันตูดหรือว่าไม่มีรถขับจี้ตูดปองก็จะขับประมาณที่หกสิบเจ็ดสิบนะคะ แล้ววันนั้นปองก็คิดว่าปองมันเร็วมากจำไม่ได้แต่คิดว่าน่าจะขับไม่เกินเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง และทีเนี้ยสาเหตุหลักๆปองก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ถนนก็ไม่ได้ไม่น่าจะมีน้ำแข็งหรือไม่ไม่มีอะไร แต่อาจจะเป็นเพราะว่าปองน่ะขับชิดขับชิดเอ่อชิดชิดขอบถนนเกินไปนะคะ ชิดขวาเกินไปจนอาจจะทำให้ล้อข้างหนึ่งมันตกขอบถนน ก็เลยทำให้รถเสียการทรงตัวแล้วก็เลยสะบัดสะบัดหรือและขณะนั้นเองตรงนั้นมันเป็นทางที่แบบว่าอะไรนะแนวชายป่า มันก็จะมีพวกสัตว์ป่าพวกหมูป่าพวกเก้งพวกกวางอะไรออกมาแล้ววันนั้นน่ะปองเห็นตัวอะไรตัวดำๆนะคะที่มันวิ่งอยู่ชายป่าปองไม่แน่ใจว่าเป็นหมาป่าหรือว่าหมูป่าปองก็เลยน่าจะเป็นเพราะว่าปองอะมองมองไปที่อีสัตว์ตัวนั้นเออก็เลยไม่ได้มองถนนมันก็ทำให้ปองตกอีกขอบนึงแล้วมันก็เลยรถลื่นและตอนนั้นก็คือสมองไม่ทำงานจำได้แต่ว่าตัดสินใจวินาทีนั้นก็คือฉันจะเลือกลงข้างซ้ายหรือว่าเลือกลงข้างขวาเออพอตัดสินใจได้ก็เลือกหักพวงมาลัยลงข้างข้างขวาก็เลยทำให้ตกลงไปกลางทุ่งนานะคะ แล้วตอนนั้นมันก็เป็นมันเป็นดินหล่มๆเหมือนฝนตกด้วยนะคะ เป็นโคลนด้วยเออ แล้วก็ในความโชคร้ายของปองก็ยังมีความโชคดีนะคะ โชคดีชั้นที่หนึ่งก็คือปองไม่ชนอีตัวอะไรนะ ตัวหลักตัวเสาที่เขาตั้งตั้งไว้ว่าระวังทางโค้งที่เป็นแท่งขาวๆนะคะ อันนี้คือโชคชั้นที่หนึ่งนะคะ โชคชั้นที่สองก็คือระหว่างที่ปอง ถลายไปเนี่ยไม่มีรถสวนมา อืม นั่นแหละค่ะ และนี่คือความโชคดีและโชคชั้นที่สามก็คือปองสามารถเอารถขึ้นมาจากกลางทุ่งนาตรงสวนตรงนั้นได้โดยคนเดียวนะคะ แล้วก็ย้อนกลับไปมันก็ยังมีความตลกอีกนะคะ ตอนนั้นก็คือพอหลังจากเกิดเหตุนี่คือตัดสินใจไม่ได้นะคะจำได้ เฉพาะว่าแฟนเคยบอกว่าถ้าเธอเกิดรถถลายแบบนี้ห้ามทำเด็ดขาดเลยก็คือการเหยียบเบรกใช้เบรกเท้านะคะ ให้ดึงเบรกมือ อืม ก็ ปองก็เลยไม่เบรกเลยนะคะ ตอนนั้นไม่ว่าจะเป็นเบรกเท้าหรือเบรกมือนะคะ <laughs> ถึงหักพวงมาลัยอย่างเดียว และอีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่า เราอ่ะปองหักพวงมาลัยอันนี้เกินไปหรือว่าหักแบบหมดแรงเลยทำให้รถเหวี่ยง เท่าที่ถามคนมีประสบการณ์อย่างแฟนเขาถ้าเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ย อ่ะห้าม ให้หักพวงมาลัยเบาๆเขาก็บอกประมาณนี้นะคะ เออ แต่ก็ยังโชคดีที่ปองไม่เหยียบเบรกเท้า ถ้าเหยียบเบรกเท้ามันอาจจะทำให้รถ พลิกคว่ำปุ๊บปุ๊บปุ๊บเออปองก็ไม่ทำอะไรแล้วนั่นคือตอนนั้นก็คือคิดแค่ว่าจะลง ในสมองนะคะ คือคิดแค่ว่าจะลงข้างซ้ายหรือจะลงข้างขวา พอตัดสินใจได้ก็โอเคเลือกลงข้างขวา ก็ไปรถมันก็ไปหยุดเองที่ที่กลางทุ่งนาส่วนใหญ่มันติดลมจนไม่ไม่ไปแล้ว รถมันดับไปเองเลยนะคะทุกคน ตอนนั้นปองก็อยู่ที่เกียร์ห้านะเออ รถก็ดับเองเลย นะวิธีนั้นก็ตกใจสั่นทำอะไรไม่ถูกนะทุกคน <laughs> คือ อย่างหนึ่งที่ปองกลัวมากคือกลัวอะไรรู้ไหมคะ กลัวเจ้าของสวนเขามาเห็นค่ะ <laughs> เพราะว่าเขากำลังเหมือนเขาปลูกต้นข้าวหรือเปล่าข้าวมันกำลังงอก เออ น่าจะเป็นข้าวบาเล่อะไรสักอย่าง กลัวเจ้าของสวนมาเห็นมาก เออ ตอนแรกอะสตาร์ทรถไม่ติด อืม ก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วว่าจะโทรหาใครดีจะโทรหาแฟนดีไหม เออ ตอนนั้นตอนนั้นพอก็เลย ปองก็เลยพักไปประมาณเกือบห้านาทีมั้งคะก็เลยลองสตาร์ทรถอีกรอบหนึ่งเออ พอสตาร์ทรถติดก็เลยไม่ได้โทรหาแฟนนะคะ ก็คือขับรถ ตอนแรกก็ รถติดนะเขาเรียกรถฟรีแล้วเกือบออกมาจากโคลนไม่ได้แล้วก็ พอสักพักก็ขี้โคลนกระเด็นกระจายตู้ยแบบเออ แล้วก็พอขับขึ้นมามันก็มันเป็นถนนทางเข้าไร่เข้านาเขาก็เป็นแบบเป็นลูกเป็นบ่อเป็นร่องเป็นขี้ทอขี้ไถโอ้ย ก็ ตอนนั้นก็คือด้วยความที่ปอไม่ได้สังเกต แต่ก็ก็เห็นว่ารถมันสตาร์ทติด แล้วก็ดูสัญญาณไฟก็ไม่ได้ตรงตรงนั้นก็สัญญาณไฟที่เป็นสีแดงที่เตือนเกี่ยวกับพวกเบรกพวกอะไรมันก็ไม่ได้ขึ้นเตือนนะคะ ก็ดูอยู่โอเค ก็เลยตัดสินใจขับรถขึ้นทางขี้ไถออกมาคนเดียว แล้วก็ด้วยความที่อายหรือว่าอะไรสักอย่างก็ ตอนนั้นก็ยังคิดอยู่นะคะว่า จะจอดรถเพื่อไปเช็คดูสภาพรถตัวเองใหม่เออปองไม่ยังไม่ไม่ลงไปดูเลยนะคะว่าสภาพรถตัวเองเป็นยังไงนะคะตอนที่ขับออกจากขี้โคลนมาก็ตัดสินใจขับรถ ปองออกจากตรงที่จุดเกิดเหตุนะคะยี่สิบห้ากิโลเมตรนะคะมาถึงบ้านตัวเองนะคะแล้วก็ ตอนนั้นทางระหว่างทางกลับมามันก็จะเป็นทั้งทางที่เข้าหมู่บ้านแล้วก็มันจะมีช่วงนึงที่ปองต้องขึ้นถนนใหญ่ที่ให้วิ่งความเร็วอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนั้นด้วยเออก็ขึ้นถนนผ่านนั้นมา แต่ปรากฏว่าก่อนจะถึงทางเข้าบ้านประมาณห้าร้อยเมตรนะทุกคน สัญญาณไฟมันก็ดังตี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 เออเอาชิบหายแล้วเกิดอะไรขึ้นคะแล้วรถก็เริ่มกระตุกตึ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 กแล้วก็ ตรงน้ำมันน้ำมันเครื่องใช่ไหมคะน้ำมันอะไรเครื่องหรือเปล่าที่มันเป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยก็ขึ้นสีแดงนะคะแบตเตอรี่ก็ขึ้นสีแดงแล้วก็ร้องตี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 เอาชิบหายแล้วทำยังไงดีนะตอนนั้นก็คือยังไม่รู้จะตัวก็คือขับรถต่อกลับมาถึงบ้านพอ พอขึ้นโนนจะเข้าตรงที่จอดรถอะทุกคน ปองก็อยู่ที่เกียร์หนึ่ง ปรากฏว่าพอเข้าเกียร์หนึ่งปุ๊บคือรถมันดับแล้วทุกคนสตาร์ทยังไงก็สตาร์ทไม่ติดอาการเหมือนมันแบตเตอรี่หมด ปองก็พยายามสตาร์ทแต่ก็สตาร์ทได้นะแต่มันก็พยายามจะขับเข้ามาใน parking อีกประมาณไม่กี่เมตรจะเข้า parking แล้วนะคุณมันก็กระตุกนะตึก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 อาการมันเหมือนแบตจะหมดนะโอ้แล้วก็ สัญญาณทุกอย่างก็คือมันจะมีเสียงเตือนรถร้องตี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 ปองก็ตกใจทำยังไงวะตอนแรกคิดไม่คิดอะไรคิดแค่ว่าเฮ้ยหรือว่าแบตเตอรี่เราจะหมดเอออันนี้ก็คืออาการคนไม่เคยแบตเตอรี่หมดนะทุกคนนี้เล่าประสบการณ์ให้ฟังหรือว่าแบตเตอรี่เราหมดหรือเปล่าก็พยายามประคับประคองนะคะก็ขับมันก็กระตุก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 นั้นจนเข้าไปอยู่ในที่จอดรถของตัวเอง หลังจากนั้นก็เลยลองสตาร์ทรถสตาร์ทยังไงมันก็ ไม่ไม่ติดแล้วนะมันก็จะตื้อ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 อารมณ์อาการประมาณหัวเทียนบอดอะไรเปล่าไม่แน่ใจแล้วก็ตรงตรงหน้าเขาเรียกว่าอะไรนะหน้า หน้าอะไรอะหน้าตรงที่มันมีบอกเรา พวกเกี่ยวกับน้ำมันเครื่องอะไรสักอย่างมันก็บอกก็ขึ้น alarm หมดเลยไม่ว่าจะเป็นเอ่อ เบรกมือก็แดง <laughs> ตรงเบรกมือก็แดงน้ำมันเครื่องก็แดงแบตเตอรี่ก็แดงยางลมก็เป็นสีส้ม แต่ขณะที่ปองเห็นเนี่ยปองยังไม่ลงไปดูยังไม่ดูได้ทราบว่าสภาพภายนอกรถเป็นยังไงนะแดงแล้วก็ สตาร์ทรถก็ ไม่ติดนะคะมันก็ตื้อตื้อตื้ออยู่นั่นมันก็ขึ้นแค่บอกว่าน้ำมันเครื่องให้ให้ประมาณเออขึ้นเตือนเกี่ยวกับพวกเนี้ยแล้วก็สักพักเคยได้กลิ่นเหม็นไหม้นะคะทุกคนอารมณ์ประมาณว่าผ้าเบรกไหม้อะไรสักอย่างกลิ่นเหม็นไหม้แล้วก็ ลองสตาร์ทติดพอสตาร์ทติดอีกรอบนึงก็คือ จังหวะที่เราปิดกุญแจแล้วเครื่องยนต์น่ะเครื่องยนต์มันไม่ดับแล้วมันก็ดังมันก็ติดล้อมาจื้อ ดอะไรประมาณนั้น ปองอะจำเสียงนี้ได้เพราะว่าตอนมีครั้งหนึ่งที่ปองกับ รถแฟนปองเคยมี มีเสียงเตือนแบบนี้แต่มันดัง เหมือนเครื่องยนต์มันทำงานอะหลังจากที่เราดับกุญแจไปเป็นเป็นนาทีแล้วมันก็ยังไม่นั่นนะทุกคนปองก็เลยตอนแรกก็คิดแค่ว่าอ๋อสงสัยแบตเตอรี่หมดอันนี้ยังไม่รู้นะคะก็เลยโทรตามพ่อแฟนมานะคะให้เขา โทรไปคุยกับช่างให้ แล้วก็หลังจากนั้นก็เลยลงออกไปดูนอกรถอ๋อเพิ่งเห็นว่าที่ตรงกันชน มันมันแตกหรือเปล่ามันผลิออกจากกันเหมือนที่ปองให้โชว์ในรูปอะค่ะเออนั่นแหละ กันชนทั้งหน้าทั้งสองข้างคือผลิออกอ๋อปองก็ตกใจเฮ้ย เรา รถเราเป็นอะไรมากขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยคือไม่ ตอนแรกไม่รู้คิดว่า ไม่เป็นอะไรนะคะหลังจากรถสตาร์ทไม่ติดก็โทรตามตามช่างเขามาเขาก็มาดูเขาก็บอกว่า หม้อน้ำแตกนะคะทุกคนอันนี้คืออาการเบื้องต้นเขาบอกว่า อย่างแรกก็คือหม้อน้ำแตกที่เหตุผลที่บอกว่าทำไมเครื่อง พอเราปิดกุญแจแล้วทำไมเครื่องเรามันถึงทำงานอยู่เพราะเครื่องมันร้อนเออมันไม่มีน้ำไปหล่อลื่นและถ้าปองน่ะขับรถอีกแม้แต่นาทีเดียวนะคะถ้ายังขับต่อนี่ก็คือ รถพังแน่นอนก็คืออาจจะเป็นหม้อ รถเครื่องยนต์มันจะพังเขาก็บอกแค่นี้ดีนะก็คือมาถึงบ้านก่อนเนี่ยในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีโชคดีของปองก็คืออันดับหนึ่งก็คือว่าไม่มีรถสวนทางตอนที่รถปองถลายอันดับที่ข้อสองก็คือไม่ไม่ได้ชนแท่งแท่งอะไรนะแท่งที่เขาปักไว้เออถ้าชนนี่น่าจะได้ซ่อมให้เขาอีก แล้วก็อันดับที่สามก็คือปองสามารถขับรถทั้งที่เมื่อน้ำแตกมาถึงบ้านได้โดยที่มันไม่ ไม่ไปเกิดอุบัติเหตุต่อรอบสองตรงทางทางที่เขาต้องให้ขับร้อยสิบเออนั่นแหละค่ะนี่คือความโชคดีนะคะขอบคุณหลวงพ่อนะคะทุกคนคงอยากจะรู้ว่าปองพกหลวงพ่ออะไร ที่ในรถเดี๋ยวปองจะพาไปดูว่าปองมีหลวงพ่ออะไรนะคะทุกคนนั่นนะคะทุกคนในความโชคร้ายแล้วก็ยังมีความโชคดีนะคะที่รถมันมามีปัญหาอยู่ที่บ้านแล้วก็อย่างที่ฉันคือร่างกายปองไม่เป็นอะไรแต่ว่าจิตใจปองนี่แบบสั่นตึกๆตัดสินใจไม่ถูกมันเป็นอุบัติเหตุครั้งแรกแล้วก็ ไม่รู้จะโทรหาใครนะคะถ้าโทรหาแฟนก็คือแฟนทำงานอยู่นั่นนะคะ ก็มาถึงบ้านถึงตัดสินใจโทรหาพ่อแฟนนี่แหละค่ะเออก็เล่าให้แฟนฟังแฟนว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกเขาก็บอกว่าให้โทรหาเขาห้ามขับรถออกมาโดยเด็ดขาดโดยที่ไม่เช็คสภาพรถเลยแล้วก็ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า อะไรนะว่ารถตัวเองนะเป็นอะไรเออก็ในเมื่อมันมีสัญญาณเตือนแล้วก็ พอปองก็เลยมาเช็คในอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่าถ้าถ้าหม้อน้ำแตกจริงๆมันก็สามารถขับขับต่อได้แต่ว่าเขาให้ดูอะไรนะแท่งอะไรนะแท่งวัดความร้อนเทอร์มิเตอร์เหรอถ้ามันขึ้น ขึ้นเกินเจ็ดสิบเนี่ยเขาให้เอาจอดพักรถแล้วไม่งั้นน้ำเครื่องมันจะพัง อันนี้ปองก็เพิ่งมารู้นะคะทุกคน แล้วไม่ตอนตอนแรกไม่ได้ไปหาข้อมูลก็คือไม่ได้ดูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเออเราต้องสังเกตอีกแท่งนี้ ตอนนี้ก็รู้แล้วว่าให้สังเกตแท่งวัดความร้อนถ้ามันขึ้นเจ็ดสิบอืมเขาบอกว่าให้พักรถก่อนนั่นนะคะ ก็คือขับต่อได้ ถ้าไขหม้อน้ำแตกนะคะทุกคนโอ้เป็นประสบการณ์ที่แบบ อกสั่นขวัญแขวนก็ไม่คิดนะคะ ว่าตัวเองจะขับรถเกิดแล้วเกิดอุบัติเหตุก็อย่างว่านะ ก็ไม่มีใครอยากให้มันเกิดแต่มันก็ มันอยู่เหนือเหนือความคาดหมายหรือว่าความประมาท ถามว่าประมาทไหมก็น่าจะประมาทด้วยแหละค่ะ ประมาทที่ปองเผลอไปมองมองอะไรไม่มองถนนนะคะ อันเนี้ยก็ถือว่าเป็นบทเรียนให้ระวังนะคะ ต่อไปก็คือคงเข้าโค้งไม่เกินห้าสิบหกสิบปกติปองก็เข้าโค้งอยู่ประมาณนี้แหละนะคะแต่วันนั้นไม่รู้เกิดอะไร นั่นแหละค่ะทุกคน ก็ขอให้เนี่ยเป็นความโชคร้ายครั้งสุดท้ายของปี สองพันหกสิบห้า ของปองนะคะ ก็โควิดก็ติดมาแล้ว รถก็เกิดอุบัติเหตุแล้ว อยากจะบอกว่าสรุปค่าซ่อมนะคะ ประมาณพันพันสามสิบห้ายูโร ถ้าตีเป็นเงินเรา บ้านเราก็ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะคะ ในความประมาทเลินเล่อของปองครั้งนี้ ก็ แล้วก็คือเปลี่ยนหม้อน้ำแล้วก็เปลี่ยนกันชนหน้านะคะ ทำงาน โอ้ย พี่น้อง เหตุงานสองเดือนบ่ได้ใส่เงินค่ะ เอามาซ่อมรถหมดเลยนะคะ สรุปนะคะ ปองเริ่มทำงาน สิบสี่ สิบสี่ ธันวานะคะ เพราะว่ามันทำแค่สามอาทิตย์เนาะ ปองก็ได้เงินเดือนขั้นต่ำของฝรั่งเศสก็ได้ประมาณ ห้าร้อย ยูโรนะคะ พอเดือนมกรานี้ปองก็หยุดงานที่ติดโควิดไปหนึ่งอาทิตย์ก็ได้ทำสามอาทิตย์ก็ได้ประมาณอีก ห้าร้อย ยูโรนะคะ ก็เป็นพันหนึ่งพอดี สรุปแล้วทำงานสองเดือนกว่าๆไม่ได้ใช้เงินนะคะ ทุกคนต้องเอามาซ่อมรถหมด เออ สรุปแล้วนอนอยู่บ้านเฉยๆไม่เสียตังค์ <laughs> ออกไปเฮ็ดงานแทนที่จะได้ใส่เงินพี่น้องบ่ได้ใส่เงินนะคะ เอามาซ่อมรถเบิด โอ้ย นี่ก็คือ ก็คงจะไม่มีอะไร ซวยหรือว่าโชคร้ายไปกว่านี้แล้วก็ถือว่าฟาดเคราะห์นะคะ และ แฟนก็ปลอบใจว่าเออเธอไม่เจ็บก็ไม่เป็นไรแล้ว เออ เงินทองของนอกกายหาใหม่ก็ได้ ก็ใช่อยู่ มันก็หาใหม่ได้แต่มันก็เมื่อยนะพี่น้อง รู้สึกท้อแท้นะคะ วันแรกที่ปองรู้ ปองร้องไห้นะคะ มันบอก เออ ฉันออกไปทำงานเหนื่อยเนี่ย แทนที่จะได้ใช้เงินไม่ได้ใช้นะคะ ต้องเอาไปซ่อมรถหมดเนี่ยค่ะ ใน ชีวิตทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ ก็จมให้จมเลยนะพี่น้อง ก็นั่นแหละค่ะทุกคน อย่าลืมนะคะ ทุกครั้งที่เราอยู่บนพวงมาลัยเราต้องมีสตินะคะ ปองก็ เอาจริงๆนะตั้งแต่ปองขับรถมาปองก็นอกจากจังหวะที่เปลี่ยนเกียร์หรืออะไรเนี่ยปองก็ไม่เคยขับรถมือเดียวก็ขับ ขับนะคะมือที่จับพวงมาลัยก็อยู่ตำแหน่งสิบโมงเช้าตลอดนะคะเออแต่ก็ยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้เออขนาดว่าขับรถข้านไปขึ้นเตาเราได้พี่น้องยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้อยู่โอ้ ขอให้ครั้งนี้ เออก็อย่างที่ว่าแล้วแหละค่ะนั่นแหละค่ะก็ตกอกตกใจตอนนี้ก็ ยังไม่ทันได้ขับรถนะคะแต่ว่าพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์เป็นวันที่ปองต้องไปทำงานเนี่ยหลังจากเกิดอุบัติเหตุจะได้ขับรถอีกครั้งแรกปองก็กลัว กลัวอยู่ต่อไปใครจะจี้ตูดยังไงก็ไม่สนใจแล้วก็จะคานไปขึ้นเตาเก่าเนี่ยนะคะ ย่านนะพี่น้องสยองนะคะแต่เราก็ต้องก้าวผ่านความกลัวนี้ไปความกลัวว่าสันความกลัวนี้ไปให้ได้นะพี่น้องตกแล้ว นั่นแหละค่ะก็มาโจมมาฟอยให้ฟังเดี๋ยวปองจะพาไปดูนะคะว่าในรถปองนี่พกหลวงพ่ออะไรก็ขอบคุณหลวงพ่อด้วยนะคะที่ทำให้ปองรอดพ้นได้มานั่งว่าวแวะๆอยู่ตรงนี้นะคะขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่ถามไถ่มาด้วยความเป็นห่วงเป็นใยปองไม่เป็นอะไรค่ะแต่ว่ารถนี่เป็นค่ะ แล้วก็ได้เสียเงินด้วยค่ะ สำหรับอุบัติเหตุความซวยฟาดเคราะห์ครั้งนี้ก็เสียเงินไปประมาณ สามหมื่นหกพัน กว่าบาทนะคะทุกคนโอ้ทำงานสองเดือนบ่ได้ใส่เงินเอามาซ่อมรถเบิดเหลือใจร้ายพี่น้องก็ขอให้ หวังว่าต่อไปเราจะมีแต่ความโชคดีขอให้เฮงๆรวยๆนะคะทุกคนเองก็เช่นเดียวกันนะคะทุกคนสวัสดีค่ะไปแล้ว
หลวงพ่อนะคะที่ปองพกไว้หน้ารถนะคะนี่ก็จะเป็น หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะอันนี้ปองน่าจะได้มาตอนที่ ทำกฐินแล้วพี่เขาให้มาจากที่ทำงานนะคะตั้งแต่สมัยเริ่มทำงานใหม่ๆนะคะส่วนอันนี้ก็เป็นพระ รุ่นอะไรเนี่ย น่าจะเป็น รุ่นพระเดินธุดงค์นะคะ เป็น เก่าแก่แล้วนะคะพี่ชายปองให้มาแล้วก็นี่อีกอันนึงนะคะ ไม่รู้ว่าหลวงพ่ออะไรนะคะ เพราะว่าเก่าและนั่นมากนะคะที่ปองพกไว้ในรถนะคะทำให้ปองแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุนะคะ นี่ เอาใส่ถุงอันนี้ไว้นะคะเดี๋ยวกลับไทยรอบเนี้ยจะเอาไปใส่กรอบดีๆนะคะ